ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อาตมาภาพในนามของคณะพระธรรมทูตสายจีน สมัชชาสงฆ์ไทยในฮ่องกง และคณะพระธรรมทูตวัดไทยหนำไห่ประเทศอินโดนีเซีย ขอส่งความสุขความสวัสดี เป็นพรปีใหม่ มาให้แด่ ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้รับความสุขความสวัสดี ทุกทิพาราตรีการทุกคนทุกท่าน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส โคโรนาโควิด สิบเก้า ที่ได้แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกนั้น ได้ก่อให้เกิดความยากลำบากปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต แก่ ทุกท่านทั้งหลายดังที่ได้ทราบ แม้กระทั่งคณะพระธรรมทูต ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามวัดต่างๆของตนได้ แต่ละรูปได้ใช้โอกาสได้ใช้เวลา ในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางสื่อออนไลน์ ญาติโยมก็ได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้รับฟังข่าวสารต่างๆ ทางสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก บ้าง ทาง สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆบ้าง ก็เป็นเหตุที่ทำให้ง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ฉะนั้น ในโอกาสที่ ถึงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้ เข้ามาบรรจบครบในวาระนี้ อาตมาภาพก็ขอส่งกำลังกายกำลังใจ เป็นพรปีใหม่ให้ท่านทั้งหลายคณะพระธรรมทูตทั่วโลกญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังความคิดกำลังสติปัญญา ในการแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอทุกท่านได้น้อมนำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสี่ประการไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คือหนึ่งให้มีขันติธรรม มีความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา สอง ให้มีเมตตาธรรม มีความรักใคร่ ปรารถนาดีต่อกัน มีความสมัครสมานสามัคคี กลมเกลียวปลองดองกัน สาม ศีลธรรม ให้มีศีลมีธรรม หมั่นบำเพ็ญทาน รักษาศีลห้า บำเพ็ญภาวนาให้บริบูรณ์ และสี่ อัปปมาทธรรม ให้ดำรงตนดำรงชีวิต ด้วยความไม่ประมาท มีสติระลึกรู้ ทุกขณะที่ทำทุกคำที่พูดทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจการงานที่ทำ ไม่ให้ผิดพลาดไม่ให้คลาดเคลื่อน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราถึงความสุขความสวัสดี ท่ามกลางกระแสวิกฤตต่างๆที่เกิดเข้ามาในโลก ฉะนั้น จึงขอ ส่งแรงใจ ส่งกำลังใจ ส่งธรรมะเป็นพรปีใหม่ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบกับความโชคดีปีใหม่ ให้คุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพบูชา และบุญบารมีธรรมที่ทุกท่านได้สั่งสมอบรมมา ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย จงปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากอุปสรรคอุปัตวันตรายทั้งปวง เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาจงทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร